โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ช่องเมฆในเกม LINE Rangers นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ ID ป้ายเหลืองอีกแล้วนะ วันนี้เนี่ย เหมือน ผมเนี่ยเข้าไปดูใน ID หลักมานะทุกคนนะ ตอนผมเข้าไปใน ID หลักเนี่ย มันก็ได้มีล็อกอินปริศนาเว้ยรางวัลล็อกอินเซอร์ไพรส์ เป็นกบ hyper เลโอนาร์ดนะ 8 ดาว 1 ตัวนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีกบ hyper อยู่ที่ 19 ตัวพอดีเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดู โอเค เดี๋ยวผมให้ดูกบ hyper ของผมก่อนนะ ตอนนี้ผมมีอยู่ 19 ตัวนะครับทุกคน นั่นก็หมายความว่าตัวนี้เป็นตัวที่ 20 พอดีนะ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาอัพบอสมืดคนนอกกฎหมายขึ้นเป็นร่าง hyper max กันนะ ก็ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัว max ตัวที่ 2 ของ ID เลย เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า มันอัพขึ้นเป็นไอ้นี่ได้ไหม โอ้โห ขาดเยอะเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเก็บจุติก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่งเด้อ มาแล้วครับทุกคน ไปเก็บจุติมานะ โอ้โหกลางแบบคลังแทบเกลี้ยงอะ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาขึ้นบอสมืดเป็นร่าง hyper กันดีกว่านะครับ ดูดิ โอ้โห กว่าจะไปหามาได้นะ ผมต้องไปแลกในร้านค้าอีเวนต์นะ ไปแลกในร้านกิลแล้วก็ต้องเอากบฟ้า เอ้ย กบแดงอะยัดไปด้วยอะ โหแบบหือขึ้นคอเลย การทำแบบว่าแสงมืดเนี่ย มันเหนื่อยจริงๆนะ ถ้าเป็นแบบป้ายเหลืองเนี่ย และยิ่งทำ9ดาว max นะ ผมว่าน่าจะเหนื่อยขึ้นไปใหญ่เลย โอเค ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ เดี๋ยวเรามาอัพเจ้าบอสคนนอกกฎหมายเนี่ย เป็นร่าง hyper max กันดีกว่านะครับทุกคน โอเค เราก็จะยัดกบทั้งหมด 20 ตัวเลยนะผม เรามาเริ่มลำกันเลยละกัน กบนี่ก็ เก็บมาหลายเดือนอยู่นะ ประมาณ 2-3-4 เดือน แต่ว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันแจกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยดูเหมือนจะเก็บเร็วนะ คือผมสร้าง ID นี้มาเนี่ย ไม่ใช่สร้างดิ ไปซื้อต่อ <laughs> ไปซื้อมาจากฐาน3นะ ซื้อมาเล่นมาประมาณ 2 เดือนหรือ 3 เดือนนี่แหละ ก็ถือว่าเก็บไม่ได้ยากนะ แต่ช่วงนี้คือมันแจกเยอะไง มันแจกเยอะมันก็เลยแบบว่าดูแบบได้ง่ายนะครับ โอเค ยัดกบครบแล้ว 20 ตัวนะครับ ก็เป็นร่างแม็กแล้ว เดี๋ยวเรามา อัดเลเวลกันดีกว่านะครับ ระดับ อัดกบ9ไปเลย โบ๊ะ เรียบร้อยครับผม บอสคนนอกกฎหมาย hyper max มา ออกมาดูข้างนอกกันหน่อย เย่เก้ก็เท่ เดี๋ยวเราเอามาแทนชิองเลยนะ เดี๋ยวเราจะไว้อย่างนี้นะ นี่ยืนคู่กับกินเลยรอ นี่โคตรเท่ เรียบร้อยครับผม บอสคนนอกกฎหมาย Hyper Max นะ ก็เป็น Ranger Max ตัวที่ 2 ของ ID ป้ายเหลืองของผมนะ ก็ดีใจกับผมด้วยครับทุกคน อ่ะดูว่าวะ โอเค ก็เรียบร้อยเรามาอ่าน skill น้องกันหน่อยนะ ถึงแม้ว่าทุกคนจะรู้อยู่แล้วก็เถอะ นะ skill แรกเนี่ยเป็น skill buff นะผมก็คือเพิ่มพื้นที่การใช้ทักษะของพรรคพวกนะ น่าจะหมายความว่าแบบ เพิ่มแบบทำให้ skill ไกลขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ต่อมาเนี่ยก็เป็น buff heal เลือดนะ 30 heal เลือด 30% เป็นเวลา10 วิ เออ นั่นแหละ 30% 1 วินาทีเป็นเวลา 10 วิอ่ะ เออ ประมาณนั้นอ่ะ ก็คือ regen เลือดนั่นแหละ 30 ต่อมาเป็น skill damage นะ เป็น skill หลักของตัวนี้เลยนะผมก็คือ ปืนกลนะผม เป็น skill ยกเลิกอมตะนะ ยกเลิกผลลัพธ์ buff ศัตรูอย่างต่อเนื่อง ลดหลบทักษะนะ แล้วก็สร้างความเสียหาย 3,300%ลงในพื้นที่นะ บอกเลยว่าครบเครื่องมากนะผม มีทั้งทะลุอมตะ มียกเลิก buff ลดหลบ มี damage พื้นที่ที่ค่อนข้างแรงนะ บอกเลยว่าบอสคนนอกกฎหมายเนี่ยก็เป็น Ranger ที่ครบเครื่องมากนะผมเรื่อง damage นะ แถม buff เนี่ยก็เก่งนะ เป็น buff heal เลือดนะครับ แต่ไม่มี buff หลบ ไม่มี buff ใช้ skill นะ แต่ก็ยังมี buff heal นะ ผมว่าก็ยังดีนะผม มี buff heal buff พื้นที่การใช้ skill ทำให้ทีมของเราเนี่ยใช้ skill ได้กว้างไกลมากขึ้นนั่นเองนะ ก็ ขึ้น 9 ดาวผมยังไม่ขึ้นแล้วกันนะทุกคนนะ ผมรอให้ผมเนี่ย เก็บกบ 9 ให้ได้ 4 ตัวก่อนนะผมถึงจะขึ้นเป็น 9 ดาว max นะ เพราะว่าการขึ้น 9 ดาวเนี่ย โดยที่แบบเป็น 160 เนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีผลเสียมากกว่านะ ถ้าเกิดว่าเกียร์ไม่ support นะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเล่น Hyper Max ไปก่อนเนาะ เพราะว่ามีแร่ที่น้อยกว่า 9 ดาวเนาะ แล้วก็ปล่อยตัวได้เร็วกว่า 9 ดาว เพราะฉะนั้นผมเลยเลือกที่จะเล่นร่าง Hyper Max ไปก่อนนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเกียร์ครบเนี่ย คุณสามารถเล่น 9 ดาว 160 ได้นะ เพราะว่ามันจะได้ความสามารถ 9 ดาวขึ้นมานั่นเองนะ มันก็จะดีกว่านั่นแหละ ก็ไปเลือกเอานะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะเล่นแค่ Hyper Max ก่อนนะครับผม ส่วนเป็นร่าง 9 ดาว Max ถึงกบ 9 ดาวถึง 4 ตัวเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันนะ เดี๋ยวมาดูกบ 9 ดาวกันก่อนดีกว่านะ ว่าผมมีกบ 9 ดาวกี่ตัวนะ จัดเรียงตาม ระดับ นี่เห็นปะมีกบ 9 ดาวแค่ตัวเดียวเองทุกคน หมดละไม่มีละ เนี่ย มีแค่ตัวเดียวเองนะ แต่ว่ากบเขียวเนี่ยลืมล่ำเลย ก็อีกยาวๆครับผมสำหรับบอสคนนอกกฎหมายเนาะ เดือนนี้มันก็แจกมาแค่ตัวเดียวเอง ซึ่งผมรับไปแล้วนะ ผมรับไปแล้วนะ ก็เหลือ เหลือไอ ruby ที่ผมยังไม่รับนะที่สำคัญนะที่ผมจะรับก่อนเลยเนี่ยก็คือ ruby กับตั๋วปลุกพลังนะ รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นกบแล้วก็ค่อยตั๋วนะครับ ไอพวกนี้ผมยังไม่ค่อยแลกเท่าไหร่นะถ้าแบบมันจวนตัวจริงๆ ก็จะไม่แลกแบบถ้ามันแบบมันไม่พอจริงผมจะเลือกสิ่งที่จำเป็นไว้ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา PVP กันสักหน่อยละกันนะครับ ก็ตอนนี้เพิ่งรีลีกมาด้วยเดี๋ยวดูก่อนว่าเราได้ ruby เท่าไหร่นะ เราก็จบอยู่ที่เงิน1นะครับ ก็มี ruby ตอนนี้อยู่ที่ 4,100 แล้วนะ ก็เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเราจะลั่นกันนะลั่นสักประมาณ 3,000 ruby นะครับแต่ผมก็มีความคิดอีกความคิดหนึ่งนะว่าผมเนี่ยอยากจะเก็บให้ได้ 6,800 นะคือมันใกล้จะถึงแล้วว่ะทุกคน คือถ้าผมเก็บนะ มันจะสามารถเอาไปลั่นเดือน4ได้ ซึ่งเกียร์เหมือนกับ เดือนหน้าเลย ซึ่งแต่มันเปลี่ยนจากธาตุแสงเป็นธาตุมืดไงเอ้ยเปลี่ยนจากธาตุมืดเป็นธาตุแสง ผมก็เลยแบบชั่งใจอยู่นะว่าจะไปเปิดเดือน10หรือว่าเปิดการันตี3อันเดือน4เดือนปีหน้าดีอะ คือแบบ ค่อนข้างลังเลเลยนะถ้าเปิด 3,000 แล้วมันไม่รุ่งเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยดีว่ะทุกคน เอาไงดีวะทุกคน ยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับแผนการเปิดเกียร์ของผมนะคือจะไปเปิดเดือน4ปีหน้าเลยดีไหมหรือว่ายัด 3,000 ไปเลยถ้าแบบอยากได้คอนเทนต์ก็ยัด 3,000 ไปเลยนะแต่ถ้าแบบชิวๆเรื่อยๆเนี่ยผมเป็นคนชิวๆเรื่อยๆไงคือผมไปเปิดเดือน4ได้แต่เหมือนคนดูอาจจะอยากดูเดือน10หรือเปล่า <laughs> ก็ คอมเมนต์ได้นะ โอเคเดี๋ยวเรามา PVP กันดีกว่านะ สักตาสองตานะ ดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่านะโอ้โหธาตุน้ำเยอะนะเนี่ย มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผม แร่ในเกมบอสตอนนี้มีอยู่ที่200นะเยอะเฮ้ยน้อยอยู่นะ เราก็จะปล่อยมันเน้นปล่อยบอสกับเน้นปล่อยกินนะ นี่เพราะว่ามันเป็นตัวแม็กของเรานะทุกคนนะ ส่วน โคลาโบเดือนหน้าจะเป็นอะไรผมก็ รอลุ้นอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะเก่งหรือเปล่าอาจจะขายเกียร์นะ เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยมันเป็นรอบแบบว่ารอบที่เกียร์ลั่นที่สุดสำหรับแบบใครจะเปิดนะ สำหรับมือใหม่อ่ะผมเลยคิดว่ามันอาจจะขายเกียร์หรือเปล่าหรืออาจจะขายแค่ ตัว2ตัวแบบตัวเก่งแค่ตัวเดียวอะไรแบบเนี้ย ก็ลองมาลองดูกันนะ ว่าจะตึงหรือเปล่าแต่ว่าเกียร์เนี่ยลั่นแน่นอนนะสำหรับเดือนหน้าเนี่ยแบบของมันแบบโหดจริงนะ สำหรับมือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้เปิดเป็นตัว ผมแนะนำให้เปิดเป็นตัวเลือกแรกๆเลยนะ ก็ โม้อีกสักหน่อยแล้วกันก็ สำหรับไทม์ไลน์การเปิดเกียร์นะที่ผมแนะนำซึ่งสูตรใครสูตรมันนะสำหรับผมเนี่ย คือ 10,000 ruby แรกนะ 7,000 ruby เนี่ยผมแนะนำให้ไปเปิดทางด้านของ โดแน่นอน 7 ดาวคู่กับช่องกลาง 8 ดาวนะ อันนี้คือไทม์ไลน์เกียร์แบบว่าเราจะแบบเราสร้างรหัสใหม่อะเราควรเปิดเกียร์อะไรเป็นลำดับแรกนะ ผมจะตีให้ 10,000 ruby แรกนะ ควรจะไปเปิดอะไร ดีที่สุดนะ ผมแนะนำเป็น โดแน่นอน 7 ดาว บวกกับช่องกลางนะ ช่องกลาง 8 ดาว ก็คือเดือน 4 หรือเดือน 10 นั่นเองนะ เปิดไปเลย 7,000 ruby นะ ส่วนอีก 3,000 ruby เนี่ย เราจะมาหาช่องท้ายกัน นั่นก็คือกระดิ่งนั่นเองนะครับทุกคน นี่ก็คือไทม์ไลน์การเปิดเกียร์ 10,000 ruby แรกที่ผมคิดว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วในการเล่น LINE Rangers นะ เพราะจะมีช่องกลางโหดๆ แล้วก็มีโดนแน่นอน อัปเกรดธาตุ แล้วก็ช่องท้ายเนี่ย มีลดแร่บวกหลบ skill ที่เป็นกระดิ่งอ่ะ ก็จะพอทำให้เราเนี่ยขยับขึ้นไปลีกสูงๆได้เนาะ แล้วต่อมาเนี่ยคุณอยากเปิดอะไรก็เปิดเลย คุณอยากจะเพิ่มช่องท้าย คุณก็ไปเปิดเดือนธันวา ช่องท้ายช่องกลาง คุณก็ไปเปิดธันวา คุณอยากได้โดนแน่นอนเพิ่ม คุณเปิดเดือน4เดือน10อีกรอบนะ หรือคุณอยากแบบในทีมคุณมีสายไหวพริบเยอะแล้ว คุณก็ไปเปิดจันทราอะไรประมาณนี้ นะ แต่สิ่งที่ไม่ค่อยแนะนำให้เปิดเลยก็คือปีใหม่นะ ผมคิดว่าปีใหม่เนี่ยเกียร์มันยังไม่ค่อย เกียร์มันออกยากนิดนึงนะ ผมก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ค่อยน่าเปิด แถม 7 ดาวของมันเนี่ยยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ที่จะเปิดนะ มี 7 ดาวที่ใช้ได้ชิ้นเดียวเลยเนี่ยคือหน้ากากภูตปีใหม่นะ ที่ผมคิดว่าใช้ได้นะ สู้ไปเปิดจันทราเนี่ยน่าจะคุ้มกว่า เพราะว่าจันทราเนี่ยมี 7 ดาวที่ได้ใช้เนี่ย2ชิ้นเลยนะ นั่นก็คือไม่2ชิ้นนะ3ชิ้นเลย ก็คือคาถาเวสถิตจันทรานะ แล้วก็โล่ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ที่แบบได้ใช้เลยอะจันทราคือแบบ7ดาวมันได้ใช้เยอะมากทุกคน แล้วมันกดดูยังไงวะเนี่ย มันกดดูเกียร์ไงทุกคน เดี๋ยวเฮ้ย ทำไมผมกดดูเกียร์ในนี้ไม่ได้ ก็คือแบบผมรู้สึกว่าจันทราเนี่ยน่าจะคุ้มกว่าปีใหม่นะสำหรับตัวผม เพราะว่าเนี่ยมันมี7ดาวที่ได้ใช้เนี่ย3ชิ้นเนี่ยได้ใช้หมดเลย 3ชิ้นเนี่ยใช้ได้หมดเลยยกเว้นดังโง่นะแต่ว่าปีใหม่เนี่ยคือของได้ใช้มันได้น้อยนะผมก็เลยรู้สึกว่า ปีใหม่เนี่ยไม่ค่อยคุ้มค่าที่จะเปิดในช่วงแรกๆนะ เราเนี่ยควรปีใหม่สำหรับผมนะผมคิดว่าควรจะแบบเปิด ให้มันแบบ เปิด 7,000 ไปสัก 2 3 4 รอบอะถึงค่อยเปิดปีใหม่อีก 7,000 อะ ผมรู้สึกอย่างนั้นนะสำหรับเกียร์ปีใหม่ ส่วนจันทราเนี่ยไม่ควรเปิดแรกๆเหมือนกันผมรู้สึกว่ามันยังไม่โตมันแบบเปิดไปมันก็ยังไม่โตเร็วเท่าไหร่ ที่แบบโตเร็วสุดอะก็คือเดือน4กับเดือน10ทุกคนเพราะว่ามันมีโดนแน่นอนมีอัปเกรดธาตุมีลดแร่ มีหลบ skill คู่กับกระดิ่ง ผมรู้สึกว่าน่าจะเกิดที่สุดแล้ว แบบใช้ ruby ได้คุ้มค่าที่สุด ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้นะไทม์ไลน์การเปิดเกียร์ที่แบบแนะนำที่สุด แต่สำหรับใครที่ แบบว่าเอ้ยพี่ผมว่าเปิดนี้ดีกว่าก็มาคอมเมนต์กันได้นะ แต่ผมรู้สึกว่าการเปิดแบบนี้ดีที่สุดแล้ว สำหรับทุก ID ที่เริ่มต้นใหม่เลยนะ ซึ่ง ID สมัครใหม่ของผมอะ ID 3อะผมก็จะเปิดแบบนั้นนะ ก็คือจะเปิดคริสต์มาสก่อนนะครับ 3,000 แล้วค่อยเปิด 7,000 อีกทีเนี่ย คือเดือน 4 หรือเดือน 10 เลยนะ ก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะ เพราะว่ามันเป็นรอบที่ดีที่สุดแล้ว ผมคิดว่าถ้าได้มาเนี่ย น่าจะเกิดไวที่สุดนะ แล้วต่อมาเนี่ยผมอาจจะไปเปิดเดือน 12 ของปีต่อไปต่อไปต่อไปอีกทีนึง ก็คือเปิดช่องท้ายกับช่องกลางที่เป็น 7 กับ 8 ดาวอ่ะ นั่นแหละ ก็จะทำให้ทีมเนี่ยแข็งขึ้น หลบเร็ว หลบโหดขึ้น โดนแน่นอนเนี่ย ผมให้สัก 4-5 ชิ้นก็พอนะ แต่แล้วก็ 4-5 ชิ้นก็พอ แล้วก็ช่องหน้าเนี่ย ถ้าแบบไม่มีจริงก็ใช้แบบพวกคาถาปล่อยตัวไวกับคาถาคริสต์มาสได้นะ ผมคิดว่ามันยังพอถูถ่ายได้ คือคริสต์มาสเนี่ยแม่งโหดจริงทุกคน สำหรับ ID เริ่มใหม่ก็ไปเปิดกันได้นะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้แหละ ผมมาแพร่มให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะ แล้วก็มาบอกว่าบอกอะไรล่ะ <laughs> มาอัพบอสให้ดูกันนะ ส่วนบิงโก ID นี้ก็ไม่ได้นะทุกคนนะ ดูดิ คือแบบว่า <laughs> เปิดไม่ได้อ่ะ คือมันเหลือช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้เว้ย คือผมอยากได้ตั๋ว คือเอาจริงผมน่าจะเปิด ผมน่าจะอุดช่องนี้นะ แต่ถ้าผมอุดช่องนี้ใช่ไหม ผมจะได้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ด้วย ผมก็เลยเลือกที่จะเปิดช่องนี้ไง ก็เลยเสียกบฟ้าไปตัวหนึ่งเลยนะ ก็เสียดายนิดนึง อีเวนท์ที่จะเข้ามาต่อจากบิงโกนะ ผมก็จะเป็นอีเวนต์กระดานหมุนนั่นเองนะ ก็ ID นี้น่าจะเล่นไม่ได้นะ ส่วน ID สายฟรี 100% เนี่ยน่าจะเล่นได้ ID หลักเนี่ยเล่นได้แน่นอนอยู่แล้วนะ ก็รอติดตามนะผม น่าจะเข้ามาประมาณพรุ่งนี้นะ ไม่รู้พรุ่งนี้กี่โมงอ่ะ ก็รอดูแล้วกันนะ ก็คือบิงโกหมดนะครับผม เขาวงกตเนี่ยก็เข้ามาแล้ว ID นี้ก็เล่นไม่ได้เหมือนเคยนะ ก็ข้อจำกัดมันเล่นการเล่นมันเยอะผม ป้ายเหลือง ก็ต้องอดทนกันไปนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราขึ้นป้ายเมื่อไหร่เนี่ย เราจะเก่งมากที่สุดเลย เราจะเก่งมากๆเลย เพราะว่าเราใช้เวลาเนี่ยในการหารูบี้มากกว่าคนอื่นนะครับ มาดูกบฟ้ากันสักหน่อยผมมีกี่ตัว เผื่อจะอัพโคลาโบน่าได้นะ โอ้โห 10 ตัว อีกไกลแล้วครับทุกคน โคลาโบน่าเนี่ย ID นี้ก็ไม่น่าจะอัพได้นะ ส่วนเปิดไหมเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเปิดแน่นอนอยู่แล้วนะสำหรับโคลาโบน่า ID สายฟรี 100% ก็เปิดแน่นอนนะ มีอยู่100กว่าตัวเอง แต่ ID หลักเนี่ยมีอยู่ 200 ตัวเลย แต่ผมคิดว่าน่าจะเปิดนิดหน่อยนะสำหรับ ID หลักคือมันลงตัวแล้วอะถ้ามันไม่ได้โหดมากเนี่ย ผมก็คงไม่เปิดเยอะนะสำหรับโคลาโบเดือนหน้า ID หลัก เอาไปเปิดเดือน 12 เนี่ยผมคิดว่าเดือน 12 เนี่ยน่าจะลั่นสุดละ รอดูเลยเดือน12 My Hero Academia หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ก็คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนนะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะผม จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลย สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย